จ้ามื้อนี้ก็ลุ ก่อนกลับบ้านลุก็มาพามาโรงพยาบาลตามหมอนัด หมอนัดมาตรวจตา ว่าหายดีหรือยัง ลุก็พามาค่ะพี่น้อง สิขึ้นไปชั้นสาม แผนกหมอตาอยู่ชั้นสามค่ะ รอลิฟต์มา พามาเบิ่งบรรยากาศโรงพยาบาลสะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้านหมดทุกอย่างเลย พาย่างเลาะ ชมบรรยากาศเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไร ถ่ายไว้เนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เคยมาที่นี่ ถึงลานจอดรถชั้นสามแล้ว รถจอดอยู่ชั้นสอง เดินไปค่ะ ไป ไปหาทางค่ะ เข้าไปพบคุณหมอ ก่อนกลับบ้าน โรงพยาบาลก็สะอาดสะอ้าน กว้างใหญ่ คนไข้ก็เยอะ คุณหมอก็ใจดี พยาบาลก็ใจดี เข้าไปในนี้มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงพูดเพราะๆ ฟังคุณหมอกับพยาบาลเว้าคุยนำก็ หายครึ่งนึงละอาการ คนเขาเจ้าเข้าออก ประจำ คนไข้เพิ่นหลายหลายในแผนกใดกะ แต่หลายแผนกเนาะ เพิ่นแยกย้ายกันไปก็เลยบ่ได้ปนเปกัน หมอตาก็ไปแผนกตา หมออื่นก็ไปแผนกอื่น ก็เลย คือคนไข้บ่หลายที่จริงน่ะหลาย ขึ้นมาสูงๆก็เย็น อากาศเย็นดี ไม่ร้อนอบอ้าวเด้อ มีแอร์ทุกที่ หลานข้อยใส่เสื้อแขนยาวมา มันหนาว มาคือก่อนมันหนาว ไปจ้า เดินต่อไป ให้ชมเฉยๆ ลูกเต้าเขาก็เอาใจใส่ดี เขาดูแลแม่ดีอยู่จ้า พามาเดินชมบรรยากาศแค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรไปไหนก็ถ่ายอันนั้น ชีวิตประจำวัน ไปนาก็ถ่ายนาไปโรงบาลก็ถ่ายโรงบาลจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่สวนดอกไม้ก็งามงามอยู่ทางเทิง นั่นหม้องข้อยสิไปหม้องหน้าต่างนั่นล่ะ ข้อยสิขึ้นไปพู้นละ หมอเขาอยู่หั้นน่ะเดะ ที่หน้าต่าง ไปตรงนั้น ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ